ความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่ม เรามานั่งยิ้มเราหัวเราะชอบใจ เดี๋ยวขออาสาสมัครหนึ่งคน ใครคิดว่า เต้นเก่งที่สุดในรุ่นอ่ะ ในโรงเรียนอ่ะมีไหม
อองปูไปสิ
เอ้าส่งประกวดส่งประกวด บ้านชาติ คนนี้เหรอ อ่ะ มา ส่งประกวดแล้วนำเสนอชื่ออะไร ฮะ แต๊กเหรอ เนอะชื่ออะไรนะ อ๋อใครบอกนำเสนอแต๊กกับใครอ่ะ ฮะ
อองปูไปเต้นดิ
อันนี้ตัวแทนบ้านชาติ ตัวแทนปากรองใครนะเต้นเก่งคนนี้ใช่ไหม ที่นำเสนอเมื่อวานเนี้ย มา นับปึนับปึ นับปึ จะยอมแพ้ปากรองไม่ได้ นาจารย์ก็เตรียมความพร้อมไว้เลยนะอาจารย์อ่ะ นาจารย์ก็ไม่รอด
<laughs> เอาไปลุกลุก
นาจารย์ใครอ่ะ ใครคิดว่าแน่ๆอ่ะ ฮะ นี่เหรอ เมฆ ไหนอ่ะ นี่ใช่ไหม ไป คือเอาไปประยุกต์ เอาเพลงของพี่ไปประยุกต์ท่าเต้นเองนะ ก็คือพี่จะร้องเพลงลืมความทุกข์นี่แหละนะครับ พี่จะร้องเพลงลืมความทุกข์นี่แหละ แต่ให้เราเต้นท่าของท่าถนัดเราอ่ะจะนะครับ เฮ้ยขยับมาทางนี้หน่อย ขยับมาทางนี้หน่อย เดี๋ยวชนกระจกแตก เดินหน้าไปนิดนึง เดินหน้านิดนึง อ้าวลืมความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่ม เรามานั่งยิ้มแล้วหัวเราะชอบใจ ลืมความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่ม เรามานั่งยิ้มแล้วหัวเราะชอบใจ อ้าวนี่ทดสอบ มีช้อยให้เลือกสองทาง ทางแรกคือ โชว์พร้อมกันทั้งสี่คน ทางที่สองคือโชว์เดี่ยว ถ้า ใครไม่พร้อมกันทั้งสี่คนตอนนี้ ก็ต้องโชว์เดี่ยวนะครับ อ้าวทำดีโชว์รอบเดียวนะทำไม่ดีโชว์เดี่ยวนะครับลืมความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่ม เรามานั่งยิ้มแล้วหัวเราะชอบใจ ลืมความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่ม เรามานั่งยิ้มแล้วหัวเราะชอบใจ หมดรอบหมดรอบอ้าวสองคนเข้าที่ได้ สองคนเข้าที่ได้อ้าวปรบมือ อันนี้อยากโชว์เดี่ยว งั้นเอาทีละคนนั่งก่อน เพราะ พี่ให้เลือกสองทางแล้วไงสองช้อยให้เลือก
ปู ไปเต้นสิลูก
ก็เราไม่ร่วมกันสี่คนเอานั่งเชิญนั่งครับพี่ เปลี่ยนตัวไหมไปแตะมือมาเลยถ้าเปลี่ยนตัว เพราะเรา เพราะเราเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอบรับชัดเจนนะว่าอยากโชว์เดี่ยวไง ถ้าโชว์เดี่ยวคือ อ้าว ให้รอบเดียว โชว์เดี่ยวรอบเดียวไม่มีหลายรอบนะเดี๋ยวเสียเวลาการปลูกป่าของเรานะครับ เอ้าลืมความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่ม เรามา หัวเราะชอบใจ ลืมความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่มเรามานั่งยิ้มเราหัวเราะชอบใจ เอ้า เป็นยังไงอ่ะ ก็ว่าเจ๋งสุดในนาจาแล้วไม่ใช่เหรอ ไปแตะมือใครอีกอ่ะ มีเหรอ มีเจ๋งกว่านี้เหรอ มีไปแตะมาเลย ไปแตะมือมาเลย ก็เราแจ้งความประสงค์ว่าอยากโชว์เดี่ยวแล้วว่าเวลาให้รวม4แถว4โรงเรียนไม่เอาอ่ะ รวมทีมอ่ะ นี่คืออะไรครับ ตัวแทนน้ำเบิก โอ้ มาแล้วครับ ชื่อ ไข่มุก โอเค ไข่มุกเต็มที่เลยนะ อย่าให้เสียชื่อน้ำเปิดนะ น้ำเปิดนี่ ตอนนี้ท่านผอ.อะไรครับ ชื่อผอ.โรงเรียน
นายทิติ สอนแก้วค่ะ
นี่เป็นผอ.ใหม่ล่าสุดใช่ไหม นานหรือยัง ไม่รู้ อ้าว ยังจำชื่อท่านผอ.ได้อยู่นะครับ เอ้า ลืมความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่ม เรามานั่งยิ้มแล้วหัวเราะชอบใจ ลืมความทุกข์สนุกให้เต็มอิ่ม เรามานั่งยิ้มเราหัวเราะชอบใจ เอ้า ปรบมือ เอ้า คราวนี้ พอสิ้นเสียงเพลงหัวเราะชอบใจ ฟังสัญญาณมือ ถ้าพี่ฟันมือขึ้นฟ้านะ ชุบชุบชุบนี่เราบอก อะ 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 นะ เราไม่ทำมือนะ